ก็สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องแอดทอน ชาแนลอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ฮะ ก็สำหรับคลิปนี้นะ ก็ผมก็จะมาสรุปนะ สรุป3ตัวบน2ตัวบน2ตัวล่างพร้อมนะเลขวิ่งบนวิ่งล่างให้สมาชิกได้รับชมกันในบินเดียวก็เหมือนทุกๆงวดนะครับ ก็สรุป พูดง่ายๆก็มาดูชุดสรุปกันเลยนะงวดที่ผ่านมาครับเข้าวิ่งบนวิ่งล่าง นะครับ ก็ให้วิ่งบน0กับ1นะวิ่งล่าง6นะฮะก็เข้าเต็มๆสำหรับช่องแอดทอน ชาแนลใครที่รอชุดสรุปก็ คลิปนี้นะครับก็อย่าลืม ว่างๆก็เข้ามาดูได้นะฮะวันนี้วันเสาร์นะฮะ ใครที่พักผ่อนใครที่ไม่ได้ทำงานนะว่างๆก็เข้ามาดูได้นะฮะ ชุดสรุปนะฮะสมาชิกนะ เดี๋ยวนะครับก่อนที่จะเข้าไปดูชุดสรุปกันนะยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยช่องแอดทอน ชาแนล ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจช่องผมด้วยแล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่ง เพื่อที่ท่านนะจะได้รับการแจ้งเตือนนะเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะครับ มาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนนะครับ คำเตือนนะทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น นะครับทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทุกๆข้อมูลผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางให้สมาชิกแยกแยะวิเคราะห์ด้วยตัวของท่านเองถูกผิดกับขอโทษขออภัยนะครับ <coughs> ก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันนะฮะสมาชิกนะมาดูสูตรเก่าอีกสักสูตรหนึ่งนะฮะ ผมก็ยังมั่นใจอยู่นะครับว่ามันจะมาถึงงวดที่ผ่านมานะ มันจะหลุดไปที่หลักร้อย นะครับ หลักหน่วยบนคู่คี่นะครับผมลงให้2งวดงวดที่ผ่านมานี้ หลุด นะครับงวดที่ผ่านมาหลุด งวดที่ผ่านมาผมเขียนวันที่1นะมันออกวันที่2งวดที่จะถึงนี้ งวดที่ผ่านมาสูตรมันได้ <coughs> ผลออกนะ0 1 9ครับ ผิดนะสมาชิกนะหลุด ผิดหลุดนะฮะ งวดนี้เดี๋ยวมาทำให้ดูถ้าหลุดอีกก็ทิ้งนะสมาชิกนะ สูตรนะหลักหน่วยบนคู่คี่นะครับ เอามาดูกันงวดนี้ได้เลขคู่หรือเลขคี่นะครับ นี่ฮะ <coughs> วิธีทำนะสมาชิกนะวิธีทำ นำหลัก10บน1ครั้ง นะครับ มาบวกหลัก10เลข3ตัวหน้าครั้งที่1 1ครั้งนะแล้วก็มาบวกหลัก10เลข3ตัวหน้าครั้งที่2อีก1ครั้ง บวกกันได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเลยไม่มีบวกคงที่เอาบวกกันดูนะสมาชิกนะ1บวก0ก็ลงท้ายเลข1 1บวก8นะครับก็เท่ากับ9 9บวกเพิ่มไป2 9 10 11บวกเพิ่มไป2ก็ได้1 1บวกเพิ่มไป2ก็ได้เลข3 3บวกเพิ่มไป2ก็ได้เลข5 5บวกเพิ่มไป2ก็ได้เลข7อ่ะงวดนี้นะครับได้เลขคี่ฮะ ที่หลัก หน่วยบนนะฮะที่หลักหน่วยบน ครับ อันนี้บวก2บวก2บวก2แล้วก็บวก2ที่หลักหน่วยบนสมาชิกเป็นเลขคี่นะฮะจะได้เลขตัวไหนส่วนตัวผมนะฮะผมชอบ2ตัวนี้เลข1กับเลข3นะครับ ที่หลักหน่วยบนนะฮะอันนี้พูดถึงที่หลักหน่วยบนผมชอบ1กับ3นะฮะสมาชิกชอบเหมือนผมไหมถ้าชอบก็จัดไปนะ อ่ะ แคปสูตรไว้เรียบร้อยนะครับ งวดนี้ได้เลขคี่นะฮะงวดที่ผ่านมาได้เลขคู่นี้หลุดนะครับ งวดนี้ ได้เลขคี่ก็คือเลข 9 1 3 5 7อ่ะ ตามนี้เลยลงจริงให้งวดที่3นะสำหรับสูตร คู่คี่บน นะ งวดนี้ได้เลข คี่ นะที่หลักหน่วยบน งวดประจำวันที่ 16/5/66 อ่ะรอลุ้นกันส่วนตัวผมชอบเลข1กับเลข3ที่หลักหน่วยบนนะครับ มันจะไปชนกับอีกสูตรหนึ่งอยู่ นะครับเดี๋ยวไปดูลองไปดูสูตรกันนะฮะว่าผมเอาตัวเลขจากไหน มาสรุปให้สมาชิก นะครับ อันนี้ก็หลัก10ล่างนะครับเลข5นี่ฮะอันนี้ก็หลัก10ล่าง5กับ6นะชมกัน อันนี้หลัก10ล่างสูตรนี้เป็นสูตรเก่านะสมาชิกนะงวดที่ผ่านมาได้เลข6ก็มา งวดนี้ นะผมลงจริงให้เป็นงวดที่2นะได้เลข5นะฮะฉะนั้นก็วางเลข5ไว้ที่หลัก10ล่างนะงวดนี้ นะครับอันนี้ คู่สูตรล่างนะฮะ72มีฮะในชุดสรุปนะชุดเดียวเลย72มี นะในชุดสรุปล่างนะ อันนี้สูตร100กับ10บน100กับ10บนนะครับ เดี๋ยวนะโทษทีนะสมาชิก เนี่ยสูตร100กับ10บนนะงวดที่ผ่านมามาหลัก10งวดนี้7กับ8จะมาที่หลักไหนเดี๋ยวมีฮะ เป็นสูตรเก่านะฮะ อันนี้ก็คู่ชุด นี่ก็สูตรเก่าอีกนะสมาชิกนะที่100กับ10บน นะก็ติดที่เลข8อันนี้พิกัดเลขเด่นบนนะฮะงวดที่ผ่านมาก็มาทั้ง2ตัวเลยวันนี้ก็015อันนี้ก็สูตรเก่านะฮะวิ่งบนวันนี้ได้1กับ2นี่ฮะสูตรนี้ฮะผมจะวางไว้ที่ หลักหน่วยบนนะมันจะไปชนกันนี่ฮะ สูตรนี้ หลังจากหลุดนะลงจริงให้งวดนี้งวดที่4นะฮะ ถึงจะหลุดงวดที่2นี่ลงจริงแต่ก็กลับมาเข้างวดที่ผ่านมางวดนี้ นี่ฮะ ผมใช้จริงวางไว้ที่หลักหน่วยบน1 2 3เลยนะฮะเดี๋ยวชุดสรุป ผมจับสูตรนี้ไว้ที่หลักหน่วยบนมีที่ไปที่มาแน่นอนนะสมาชิกนะ นี่ฮะ อันนี้ก็มีเลข8ล่าง <coughs> ก็ตามนี้เลยนะสมาชิกอันนี้สูตรนี้ก็เข้าดีคู่โต๊ดนะฮะผมวันนี้ผมเน้นวิ่งสูตรนี้นะครับ เป็นคู่โต๊ดนะผมเน้นวิ่งไปที่นะเลข7กับเลข3นะครับ คู่ชุดนี้ นะฮะที่ผมเน้นนะฮะ7 3นะก็ตามนี้เลยนะสมาชิกนะ อันนี้ก็หน่วยบนที่มันติด1กับ3ด้วยนะ ก็จะประมาณนี้นะสมาชิกนะก็สูตรเยอะก็เอาสูตรที่ผม นะคำนวณ ผ่านมา ในแต่ละวันในแต่ละคลิปให้สมาชิก ดูนั่นแหละฮะมาสรุปกัน ผมได้เตรียมตัดแต้มตัดดับอะไรของผมไว้เรียบร้อยนะครับถ้าใครชอบก็ค่อยว่ากันไป นะสมาชิกนะเดี๋ยวมาเขียน นะครับ เขียนเป็นตัวเลขให้สมาชิกเลยนะ มาดู เห็นไหมครับสมาชิก น่าจะเห็นนะครับ มาดูฮะ สรุป บนนะฮะจับแบบตรงๆนะสมาชิกนะ 5 1ครับ5 2ครับแล้วก็5 3 6 1 6 2 6 3 7 1นะครับ7 2 7 3 9 ชุดนี้ นะสมาชิกนะที่10หน่วยบนผมจับแบบตรงๆนะหลัก10บนผมวาง5 6 7หลักหน่วยบนผมวาง1 2 3ที่อธิบายไป1 2 3เมื่อกี้นี้นะครับ ที่10หน่วยบนนะฮะผมเน้นแบบตรงนะฮะแล้วก็2ตัวบนนะฮะ เอ้ย3ตัวบนนะผมเน้นให้2ชุดก็คือ4 7 1นะฮะกับ8 7 3นะครับ ก็ตามนี้เลยนะฮะอันนี้สำหรับบนนะฮะ ก็ง่ายๆตามนี้นะถ้าใครคิดว่าหวย ชุดสรุปผมเยอะก็มองผ่านได้แล้วก็ใครคิดว่าไม่ชอบตัวเลขในนี้ก็มองผ่านได้ นะครับถูกผิดผมก็ตามที่ผมนะฮะสรุปให้นะฮะ <coughs> ทีนี้มา สรุปล่างกันล่างก็มี6ชุดนะครับก็จะมีนะครับ52นะ74นะครับแล้วก็58นะจับตาม สูตรที่ผมมีเลยนะแล้วก็72 96 98 6ชุดนี้ นะสมาชิกนะถ้าชอบก็จัดไปถ้าไม่ชอบมองผ่านผมจะ ทำให้เต็มจอนะสมาชิกนะ นี่ก็คือ ชุดเต็มนะช่องแอดทอน นะครับ งวดประจำวันที่ <coughs> นะครับ งวดประจำวันที่ งวดประจำวันที่16นะสมาชิกนะ16/5/66รอลุ้นกัน รอลุ้นกัน นะครับ <coughs> เสร็จเป็นเสร็จสับเรียบร้อยนะฮะสำหรับงวดนี้ ใครที่ชื่นชอบก็ว่ากันไปใครไม่ชอบมองผ่าน นะอันนี้ก็คือชุดสรุปนะมาสรุปให้วันที่13วันนี้นะพรุ่งนี้นะเดี๋ยวจะไม่ว่างกัน นะเพราะว่าเดี๋ยว มีเลือกตั้งกันนะก็ ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันก็แล้วกันพรุ่งนี้นะสมาชิกนะ <coughs> มาดูฮะเด่น นะ เด่นบนนะเด่น ผมให้7นะฮะ กับ3เด่นล่างนะฮะ ผมให้ นะฮะ7กับ9ไว้2ตัว เด่นบนนะฮะ7กับ3นะเด่นล่าง7นะฮะกับ9นะฮะ บนนะฮะ3ตัวก็2ชุดนี้เองนะสมาชิกนะ ถ้าคิดว่ามันเยอะไปก็มองผ่านได้2ชุดไม่รู้จะมาหรือเปล่าผมตัดออกมาจาก นี่ฮะ ผมตัดออกมาจาก9ชุดนี้นะที่10หน่วยบนก็71กับ73ผมเน้นไปที่เลข7ที่หลัก10นะฮะ ถ้าใครเห็นเป็นอื่นก็ว่ากันไปนะสมาชิกนะ ก็ อีก ฮะก็จะมี <coughs> นะครับ52อีกชุดหนึ่ง นะแล้วก็63อีกชุดหนึ่งก็จะมีทั้งหมด4ชุดที่ผมเน้นที่10หน่วยบนนะอันนี้พูดถึง10หน่วยบนที่ผมเน้น4ชุด นะสมาชิกนะถ้าชอบก็จัดไปนะถ้าไม่ชอบนี่ก็มองผ่าน นะล่างที่ผมเน้นนะผมเน้น96กับ96 74 96 74แล้วก็72ผมเน้น3ชุดนี้ อันนี้ก็คือข้างล่าง ครับไม่งงนะฮะนี่อันนี้ข้างบนมาที่ข้างล่าง <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะขอบคุณทุกท่านนะที่ให้การติดตาม นะครับถูกผิดก็ว่ากันไปตามสูตรนะครับ อันนี้2ตัวบนนะสมาชิกนะก็สมาชิกมันจะสับสนครับ อันนี้ก็คือ2ตัวบน นะครับอันนี้2ตัวบน อันนี้2ตัวบนอันนี้3ตัวล่าง ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เฮงๆปังๆทุกท่าน นะครับเฮงๆปังๆทุกท่าน นะพรุ่งนี้ก็ฝากติดตามกันต่อด้วยนะจะมีสูตรเสริมมาให้นะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ